เป็นคนที่ถูกบันทึกไว้ในวิกิพีเดียเลย
อืม
ว่าเป็นนักแสดงโดยเฉพาะรับบทสาวใช้แล้วก็ตัวโกง
สาวใช้ อืม
อืม
รู้สึกยังไงบ้าง มันขึ้นวิกิพีเดียเลยนะพี่หยา
คือจริงๆพื้นที่สำหรับตัวละครแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีเยอะมาก เรื่องไหนที่มันโดดเด่นออกมาจนจนจนจำมันได้ ถ้ามันไม่ใช่ มันก็จะมีแค่บุพเพสันนิวาสที่มันโดดเด่นจริงๆมันมันได้มันมันได้ถูกใช้งาน แต่ว่าถ้าในในงานทั้งหมดที่ผ่านมาเกือบแบบจะยี่สิบปีแล้วเนี่ย จริงๆก็ชอบทุกเรื่อง ตอนที่เล่นเราพยายามสร้าง character ให้มันไม่เหมือน
ให้ตัวละคร
ใช่ให้มันไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมๆโดยหน้าที่โดยการ
ไม่ซ้ำ เป็นนักแสดงด้วย
เขาเรียกว่าเป็นนักแสดงใช่แบบไม่งั้นก็เอ๊ะมันก็จะไปเหมือนไอ้เรื่องเดิมที่เคยเล่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออเรื่องอะไรก็ใช้วิธีพูดเปลี่ยนวิธีพูดบ้างหรือว่าท่าทางอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราชอบในแบบบุคลิกของเขาอะอย่างบุพเพเนี่ยเราดู คือมีเบลล่าต้องมีพี่หยานะคู่กันมาเลย
อืม เรียกว่าเป็นเหาฉลามมาเกาะกันไป
ถือภาพจำ <laughs>